วันนี้แอดจะมาอธิบายเรื่องการอาบน้ำมนต์นะคะ การอาบน้ำมนต์ทั่วๆไปนะคะ อย่างที่เราเห็นกันก็จะไปอาบตามวัดนะคะ อาบตามวัดให้หลวงพ่ออาบให้ หรือให้ผู้ที่มีวิชาอาคมเป็นคนอาบให้นะคะ ของอาจารย์มังกรก็ทำพิธีนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ของอาจารย์จะพิเศษจากที่อื่น เพราะว่าอาจารย์จะพยายามทำให้เหมือนแบบโบราณให้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นใครก็ตามนะคะที่มาบ้านของอาจารย์มังกรนะคะ เมื่อมาถึงบ้านอาจารย์มังกรจุดจุดนี้จะเป็นจุดที่อาบน้ำมนต์นะคะ ก็คือมาถึงปุ๊บคุณแจ้งความประสงค์ว่าคุณจะอาบน้ำมนต์ เมื่อพอมาถึงตรงนั้นนะคะ ให้อาบตอนอาจารย์จะอาบให้ได้คือพระอาทิตย์กลางศีรษะนะคะ ตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงตอนเย็นเลยนะคะ ทีนี้พอมาถึงปุ๊บนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือแอดมินก็จะพามาหยิบถังนะคะ ทุกคนถ้ามากันสามคนก็คนละคนละใบคนละใบห้ามตักให้กันนะคะ เคล็ดลับเลยคือห้ามตักให้กันนะคะ ถังที่อาจารย์ให้อาบน้ำมนต์เนี่ยจะเป็นถังที่ไม่ใช่ทำอย่างอื่นเลย จะเป็นถังที่อาบน้ำมนต์โดยเฉพาะเลยนะคะ ดังนั้นจะเป็นถังสีดำเพราะว่าเราได้อัญเชิญท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณเป็นคนลงมาช่วยอาบให้นะคะ ดังนั้นถังจะเป็นถังน้ำมนต์ทั้งหมดเลย แล้วนี่นะคะคือหนึ่งคนต่อหนึ่งถังนะคะ แล้วก็จะมีกระบวย มีกระบวยเนี่ยค่ะ ไว้ให้ตักนะคะ น้ำสามถังนี้นะคะ จะเป็นน้ำใหม่ทั้งหมดนะคะ ซึ่งแอดมินเก็บไว้นี่หลายเดือนแล้วนะคะ ทุกใบเมื่อก่อนนั้นตอนรุ่นเสาห้านะคะ สามถังเนี้ยจะเป็นถังน้ำมนต์เสาห้าทั้งหมด แต่ตอนนี้แอดมินได้ทำการจำหน่ายจ่ายแจกไปไปหมดแล้วทั้งสามถังนะคะ ก็จะเหลือเหลือน้ำมนต์แท้ๆน้ำมนต์เสาห้าแท้ๆคือถังนี้นะคะ กับถังนู้นนะคะ มีแค่สองถังนี้นะคะที่เป็นเสาห้าล้วนๆเลย ส่วนสามถังนี้จะมีส่วนผสมของน้ำมนต์เสาห้าของถังนี้ไปผสมเจือจางอยู่ทั้งสามถัง ดังนั้นพอเรามาปุ๊บนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณจะต้องตักน้ำในถังใดถังหนึ่งในสามถังนี้แหละค่ะ ทั้งหมดแปดขัน โดยใช้ขันใบนี้ตักนะคะ ตักใส่ของตัวเองห้ามตักให้กันนะคะ เคล็ดลับเลยคือห้ามตักให้กัน ตักทั้งหมดแปดขัน แล้วมาตักที่น้ำมนต์เสาห้าแท้ๆอีกหนึ่งขัน รวมทั้งหมดเก้าขันนะคะ พอคุณตักได้เสร็จคุณก็ต้องหิ้วนะคะ หิ้วมาตรงบริเวณนี้เดินต่อมาตรงหน้าบ้านของแอดมินนะคะ จะปลูกต้นทับทิมเอาไว้ อันนี้แอดต้องขอขอบพระคุณคุณเจี๊ยบเลยนะคะ ลูกศิษย์ที่นครสวรรค์นะคะ ตอนนั้นแอดมีแค่ต้นเดียวนะคะ แต่คุณเจี๊ยบเนี่ยซื้อมาให้แอดอีก สองสาม ต้นเลย ซึ่งณวันนี้มันสวยงามมากๆเลยนะคะ พอมาถึงปุ๊บ พอคุณได้ถังน้ำปุ๊บ คุณก็จะต้องเด็ดกิ่งทับทิมเนี่ยค่ะ คนละสามกิ่ง เหมือนเดิมค่ะ ห้ามเด็ดให้กัน เด็ดใครเด็ดมัน คุณรู้สึกยังไงคุณเด็ดเลย คุณไม่ต้องปรึกษาหารือเลยว่าต้องเด็ดแบบไหน แค่เด็ดมาสามกิ่ง หักหักทั้งหมดสามครั้งนะคะพอได้เรียบร้อยแล้วนะคะให้คุณหิ้วถังน้ำมนต์ขึ้นไปหาอาจารย์ข้างบนนะคะพอคุณหิ้วไปหาอาจารย์ข้างบนอาจารย์จะทำพิธีแอดมินจะเป็นคนนำพูดทุกอย่างนะคะ ใบทับทิมอย่าเพิ่งเอาใส่ถังนะคะให้ถือถังกับกับกิ่งทับทิมขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วอาจารย์จะไปทำพิธีในห้องของท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณซึ่งอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เนี่ยค่ะในห้องนี้นะคะคือทุกคนก็จะไปนั่งตรงหน้าแล้วแอดมินจะนำทำพิธีหลังจากนั้นเสร็จอาจารย์จะทำพิธีเสี่ยงทายคือปลุกเสก ทำน้ำมนต์ทั้งใครถังมันนะคะดอกน้ำมนต์ออกมาจะไม่เหมือนกันมันจะออกไปตามดวงชะตาของของคนนั้นๆนะคะแอดมินถึงบอกว่าถังใครถังมันตักใครตักมันใบทับทิมใครใบทับทิมมันนะคะแล้วพออาจารย์ทำพิธีเสร็จพอแอดมินอธิบาย ลักษณะของดวงชะตาเสร็จนะคะทุกคนก็จะมีการกระโจมอกเพราะว่าแอดจะมีผ้าถุงกับผ้าขาวม้าไว้ให้เปลี่ยนนะคะคือถ้าคุณไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาไม่ต้องซีเรียสเรื่องนั้นเลยนะคะ มีผ้าถุงผ้าขาวม้าให้เปลี่ยนพอเปลี่ยนเสร็จอาจารย์จะนั่งตรงโต๊ะนี้นะคะแล้วคุณก็จะนั่งตรงโต๊ะนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะนั่งพนมมือยื่นเท้าออกไปเคล็ดลับอีกอันหนึ่งก็คือการอาบน้ำมนต์ทุกครั้งนะคะ คือคุณจะต้องถอดให้หมดค่ะเสื้อในกางเกงในคุณต้องถอดให้เกลี้ยงเลยแล้วใส่กระโจมอกเฉยๆนะคะแล้วก็ตอนที่อาจารย์ทำพิธีก็คือปล่อยใจให้ว่างที่สุดนะคะพอเวลาบางคนเนี่ยที่หลายๆคนที่ทำมาก็คือบางคนควันขึ้นหัวเลยบางคนร้องบางคนร้องไห้บางคนชักดิ้นชักงอเลยมันอยู่ที่ว่าคุณเจออะไรมานะคะเพราะว่าบอกแล้วน้ำมนต์เสาห้าตอนนี้มีอยู่ถังนี้กับถังนี้นะคะที่แอดจะจำหน่ายส่งให้ลูกศิษย์นะคะแอดจะใส่ขวดเนี้ยก็จะบอกเลยว่าพลานุภาพที่ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณลงมาทำน้ำมนต์ให้แล้วทำปลุกเสกในวันพิธีเสาห้าวันกระทิงวันนะคะซึ่งในสิบปีมันจะมีแค่ครั้งเดียวเองนะคะ แล้วรออีกทีนู่นปีหกหกนู่นแน่ดังนั้นมันจะเหลือแค่สองถังนี้สุดท้ายแล้วนะดังนั้นบอกเลยว่าปฏิกิริยาของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่ที่บอกมาทุกคนก็คือหลังจากอาบน้ำมนต์ไปแล้วทุกคนจะรู้สึกดีค่ะบางคนปวดหัวปางตายเลยหลังจากอาบน้ำมนต์ไปกลับไปบ้านไข้ขึ้นปวดหัวแอดมินจะมีน้ำมนต์ส่วนตัวเป็นขวดนะคะ ให้ต่างหาก เติมไปอีกหนึ่งเพราะว่าบางคนมีปฏิกิริยาก็จะให้ไปกลั้นใจดื่มหรือไปอาบซ้ำที่บ้านนะคะพอเราอาบน้ำมนต์เสาห้าเสร็จแล้ว คุณจะอาบน้ำไม่ได้อีกจนกว่าจะเที่ยงคืน นะคะคุณสามารถล้างหน้า ล้างเท้าล้างอะไรได้แต่คุณอย่าอาบน้ำอีกจนกว่าจะเที่ยงคืนของคืนนั้นคุณถึงจะสามารถอาบน้ำได้อีกทีนี่คือขั้นตอนการอาบน้ำมนต์ที่ถูกต้องและได้ผลมากที่สุดที่อาจารย์มังกรทำมาตลอดน้ำที่จะทำน้ำมนต์จะต้องเป็นน้ำที่ถูกการกักเก็บตามหลักจริงๆต้องเป็นน้ำฝนแต่เผอิญว่ายุคนี้หาน้ำฝนยากมากแล้วก็สกปรกด้วยดังนั้นแอดก็จะใช้น้ำธรรมดานี่แหละค่ะแต่จะ ให้เขานอนก้นก็คืออย่างน้อยต้องหนึ่งเดือนขึ้นถึงจะนำมาทำน้ำมนต์ได้นะคะ ดังนั้นถ้าใครนะคะที่เชิญอาจารย์มังกรไปทำไปดูฮวงจุ้ยแล้วบอกอาจารย์หนูอยากให้อาจารย์อาบน้ำมนต์ให้หนูทั้งบ้านเลยค่ะ ก่อนที่อาจารย์จะไปอย่างสมมติคุณนัดอาจารย์ไว้คุณเตรียมตัวที่จะจองคิวอาจารย์คุณอยากให้อาจารย์อาบน้ำมนต์คุณต้องไปหาถังแล้วก็เตรียมน้ำเอาไว้อย่างน้อยอย่างน้อยนะคะหนึ่งอาทิตย์นะคะเอาน้ำใส่ถังรอไว้เลยอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์แต่ถ้าว่าฉุกเฉินฉุลหุกจริงๆก็ไม่ไม่เป็นไรนะคะก็ได้อยู่นะคะแต่ถ้าอยากให้ขลังอยากให้แบบเป็นสิริมงคลมากๆก็คืออย่างน้อยต้องหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนก็จะดีมากๆเลยเป็นน้ำที่ผ่านการกักเก็บมาแล้วซึ่งเวลาที่อาจารย์ทำเทียนเทียนน้ำมนต์หรือทำพิธีอะค่ะมันจะขลังมากๆเลยนะคะนี่คือแอดมาบอกนะคะบอกขั้นตอนว่าการอาบน้ำมนต์ทำยังไงนะคะแล้วก็วันนี้ยินดีต้อนรับนะคะทุกครั้งที่อาจารย์มังกรอยู่บ้านนะคะ ก็จะมีลูกศิษย์เดินทางมาวันนี้ก็จะเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะสมุทรปราการเนาะวันก่อนก็มีมาพูดง่ายๆคือวันไหนที่อาจารย์อยู่บ้านนะคะจะมีลูกศิษย์มาอาบน้ำมนต์ตลอดตลอดเลยนะคะดังนั้นขอให้ ทุกคนเข้าใจเหมือนกันนะคะเนาะว่าขั้นตอนเป็นแบบไหนอาจารย์อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะกลางเมืองสุพรรณบุรีเลยมาไม่ยากนะคะถ้าใครอยากจะมาก็ทักทักไลน์ตรงอาจารย์มังกรเลยนะคะศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปดนี่คือไลน์ตรงอาจารย์มังกรนะคะแล้วคุณก็ทักมาว่าหนูอยากมาอาบน้ำมนต์อาจารย์จะส่งพิกัดให้คุณนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะที่อยากจะมาอาบน้ำมนต์ แล้วเจอกันค่ะ